สวัสดีครับ ก็ในฐานะที่แบบเป็นตัวแทนของ trainee เจ็ดแปดเก้า trainee ละกันครับ ก็ในฐานะที่เป็นแบบพี่คนโตของบ้านเจ็ดแปดเก้าด้วย ก็รู้สึกแบบภูมิใจในตัวทุกคนมากๆที่แบบตั้งแต่แบบพวกเราเห็นกันตั้งแต่แบบวันแรกจริงๆวันที่ ใช่ตั้งแต่เป็น trainee ก่อนเข้ารายการ แล้วก็แบบสมัยทุกคนแบบผมสั้นจนตอนนี้ผมยาวแล้วก็ผมยาวพอจะมัดใจทุกคนได้ไหมครับ นั่นแหละครับก็นี่ ตอนแรกเตรียมมาเยอะเลย พอแบบได้พูดจริง ๆ ก็ลืม โอเค ก็เอาเป็นว่า พวกเราทุกคนก็แบบภูมิใจในเพื่อนๆของพวกเรามากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนรักเพื่อนๆของพวกเรามากๆ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ตามไปครับผมก็ เดี๋ยวถ้าอะไรก็ตามไปนะครับพี่ๆวง BUS ครับผมรุ่นพี่รุ่นพี่
ช่วงไหนดีช่วงไหนดี จุ๊บเอ้ยไม่ไม่สักนิดนึงเหรอนิดนึงนิดนึงนิดนึง
พี่ยงพูดได้ไหมครับ
พี่ยงไม่อยู่พี่ยงยังไม่มา
พี่ยงไม่อยู่พี่ยงไม่อยู่
เออพี่ยงยังไม่มาเลย
นั่นแหละครับ เราดูครับเราดูครับ
ยังไม่กล้ายังไม่กล้าออกมา
ผมไม่ใช่ main ผมไม่ใช่ main spoil อะดิ
อ่ะไหนใครเป็น main spoil
ครับผม
อ่ะไหนมีใครมีใครอยากพูดอีกไหมอีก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 สักนิดหน่อยสักนิดหน่อยมาพูดถึงเพื่อนๆ
เห็นไหมอ่าอ่าพี่พี่คนโตแล้วก็น้องคนจิ๋วอ่ะ
อ่าจิ๋วจิ๋วจิ๋วหน่อย
ครับผมก็เอ่อรู้สึกว่าเหมือนจะปล่อยให้พี่ๆทุกคนไปเติบโตอย่างเต็มที่แล้วนะครับ หลังจากที่พี่ๆทุกๆคนได้เลี้ยงดูเฟรมแล้วก็ทุกๆคนมาทั้งในรายการแล้วก็ตอนที่ train ด้วยกันนะครับ แล้วก็พอเห็นว่าอ่ะป๊าป๊าพ่อๆของเฟรมแต่ละคนก็เขาจะออกไปทำตามเส้นทางที่เขาจะอยากจะเป็นแล้วก็ดีใจแล้วก็ซึ้งมากครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเอ่อลูกคนนี้นะครับก็จะ ก็จะก็จะแบบไม่ทิ้งความฝันไปเหมือนกัน แล้วก็จะตามไปพร้อมกับเพื่อนๆเนี่ยแหละครับสู้ๆสู้ๆ
ว่าไงครับ
ก็ในในฐานะที่แบบว่าเป็นหนึ่งใน Panther ละกันที่แบบว่า ยุคดึกดำบรรพ์ ก็เอ่อ เหมือนแบบดีใจที่แบบเห็นทุกคนมาตั้งแต่แรกแบบว่านี่ก็ถือว่าเป็นน้องคนเล็กตอนนั้น ตอนนั้นเด็กสุดอะตอนนี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> ตอนนี้คนเป็นลูกคนกลางแล้วของพี่ยง ก็จริงๆดีใจมากๆที่แบบเห็นเพื่อนตัวเองแบบขึ้นไปอยู่บน stage แล้ว แล้วก็กลายเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วอะครับ ก็แค่อยากจะบอกว่าแบบทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่ไปเลย เดี๋ยวแบบเดี๋ยวพวกเราตามไปครับ
เมื่อไหร่อะโอโบ
ไม่นานครับไม่นานครับพี่ไอซ์ไม่นานไม่นาน
โอ้ยเราเรานี่มีไมค์สองตัวทำไมเนี่ย เห็นเพื่อนๆของเรา
อ่า
เดบิวต์แล้ว
จริงๆก็แอบร้องไห้เมื่อตอน Forget Me Not ไปแล้วครับ เพราะว่าเหมือน
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าโตมาด้วยกันนะครับแบบว่าอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันกินข้าวด้วยกันมันก็ผูกพันจนแบบว่ารู้สึกว่า แอบคิดว่าวันหนึ่งแบบ ไม่คิดว่าเพื่อนจะแบบไปได้ไกลขนาดนี้ แล้วก็ยินดีมากๆที่แบบว่า วันนี้ก็ได้มาส่งเพื่อนแบบจริง ๆ อยากให้แบบว่าประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ไปในทุกระดับที่หวังเอาไว้ว่าจะเป็นในไทยหรือว่า global อะไรอย่างนี้ครับใช่ก็พวกเราก็จะตามไปเหมือนกันครับ
รอรอรอแน่นอนนะครับผม พวกเรารออย่างแน่นอนนะฮะ ไหนไหนคะข้างๆเลยข้างๆเจ
สำหรับเจก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าเจเองก็อยู่มาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เอ่อพี่ยงชวนเข้ามา แล้วก็เป็นเด็กผู้ชายกลุ่มเล็กๆตอนนั้นยังเป็นเด็กผู้ชายกลุ่มเล็กๆอยู่ที่แบบว่าอ่ะเรามาทำอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยเรามาเจอกันจนวันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เห็นเพื่อนๆได้เดบิวต์แล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่เพื่อนๆฝันกันวันนี้มันเป็นจริงแล้วก็อยากจะให้ทุกคนทำให้เต็มที่แล้วก็หลังจากนี้ได้เป็นศิลปินกันเต็มตัวแล้วก็ทำให้สนุกแล้วก็ทำให้ทุกคนภูมิใจครับแค่นี้ครับ
อันนี้คืออะไรถือไม้นะ
ครับก็ก็เหมือนเจเหมือนกันเหมือนเจกับโอโบเหมือนกันนะก็อยู่ตั้งแต่สมัยแพนเทอร์ก็แบบผูกพันสุดๆแบบว่าก็ก็เคยบอกในรายการไว้แล้วว่าไม่คิดว่าจะผูกพันกับแบบเพื่อนๆอีก ยี่สิบสาม คนได้ขนาดนี้พอแบบเห็น <laughs> เห็นทุกคนแบบเป็นรุ่นพี่แล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจมากๆแล้วก็แอบ อุ้ยมันมันใจหายในทางที่ดีอ่ะ get ไหม <laughs> มันใจหายในทางที่ดีเพราะว่าถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเท่าเมื่อก่อนแล้วแต่ว่าก็รู้สึกภูมิใจในตัวพวกยูทุกคนมากแบบว่าที่ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองฝันไว้แล้วก็ชอบครับก็สู้ๆเดี๋ยวเราจะตามไปเย้
มีอีกไหมอ่าส่งไมค์แล้ว ถ้าเกิดถ้าเกิดรับแล้ว ถ้ารับแล้ว
ก็จริงๆก็อยากจะพูดเหมือนทั้งโอโบเจจีซังเลย จริงๆก็มันก็ไม่ใช่แค่แพนเทอร์หรอก แต่ว่าก็ Axis ด้วยที่แบบยุคดึกดำบรรพ์ตอนแรกเลยที่เราแบบฝึกซ้อมด้วยกันมา ก็อยาก อยาก มาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆครับ ก็ ว่าจะไม่ร้องแล้วครับ วันนี้ดีใจมากจริงๆเห็นทุกคน shine บน stage แล้วก็ ทุกๆคน เก่งมากๆจริงๆ แล้ว สัญญาว่าจะตามไปให้ได้ ขอบคุณครับ
พี่เชื่อว่าทุกทุกคนทำได้ครับ พี่เชื่ออย่างนั้นนะ มีอีกไหม
ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนี่ก็เพิ่งดูครั้งแรกของทุกคน
ครับ
กับไม่เคยฟังเต็มๆแบบนี้ฮะพอมาได้ยินแล้วแบบโอ้โห เพลงมันสดใสมากก็รู้สึกทุกคน shine ขึ้นมากแบบบางคนที่แบบปกติจะขรึมๆเงียบขรึมแต่วันนี้เขาดูแบบสดใสน่ารักมากเลยฮะ ใช่ก็ภูมิใจในทุกคนครับ congrats ครับใช่
ว้าวโอเค
สวัสดีครับ
เราใครครับเนี่ย
ออโต้ครับ
ออโต้เหรอครับ มาออโต้ว่าไง
นำมาแตกครับผม อ่ะโอเคแล้วครับ ก็จริงๆแล้วแบบผมได้ ก็แอบฟังมานิดหน่อยแล้วแบบได้ยินเขาเปิดกันเขาซ้อมกันก็แบบเดินผ่านก็ เห็นเขาเต้นกันตอนนี้โต้เต้นได้แล้ว
เออ แสดงว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขามี challenge ให้เราทำคนแรกเลยนะ
สามคนสามคนครับเมียโต้พี่มินเฟรมเลย
โอ้โหลากเพื่อนด้วยเหรอเรา
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วด้วย
อ๋อถ่ายไปแล้วด้วย
ถ่ายถ่ายก่อนมา
อ๋อ โอเค โอเคได้ได้เฮ้ยมาสอนบ้างดิอยากทำบ้างอ่ะปะระปะปะปะระปะปะ
โอ้ย มีมีท่านี้มีท่านี้มีท่านี้ ก็
โอเคกลับเข้าเรื่องกลับเข้าเรื่อง
อ่าโอเคครับก็
ครับ
อยากแสดงความยินดีกับทั้ง สิบสอง คนด้วยครับ เพราะว่าก็พวกเราก็อยู่กันมาทั้ง ยี่สิบสี่ คนตั้งนานแล้ว แล้วก็ได้เห็นการเติบโตของแต่แต่ละคนมาแบบ ตั้งแต่ที่ แต่ละคนยังเริ่มเป็นศูนย์นะครับ ก็ ภูมิใจในทั้ง สิบสอง คนที่ได้ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ชายออกมาแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ
ไม่ได้แอบดูเหมือนออโต้หรอก
ผมมาเข้าไปในผมมาเข้าไปในห้องแล้วเขาซ้อมอยู่ผมเข้าไปเต้นกับเขาเลย
แต่ โอ้ยอย่างนั้นเลยโอ้ยคุณนี่มันสิทธิพิเศษจริงๆนะเนี่ย
ไม่ครับผมแค่ไปกวนเขา
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับก็ อยากบอกพี่ๆทุกคนเลยครับว่า ภูมิใจมากอ่ะภูมิใจมากคือ เมื่อคืนผมยังเห็นเขาซ้อมกันอยู่เลยแล้ววันนี้ผมเห็นเขาขึ้นเวทีขึ้นมาแบบควันออกมาอะไรคือ <laughs> ควันออกมา ก็แบบภูมิใจอะครับก็ หวังว่าทุกคนจะโชคดีในอนาคตครับผมใช่เย้
เย้ ฮัลโหลฮัลโหล
โอโอเค
ฮัลโหลชีสฮัลโหลฮัลโหล
ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเหมือนมันเป็นแบบว่าสิ่งใกล้ตัวเราที่แบบว่าได้มาเจอแบบเพื่อนเดบิวต์อะไรเงี้ยแบบว่ามันเป็นความฝันของผมเหมือนกันที่แบบว่าเอออยากเดบิวต์แล้วแบบอันนี้คือใกล้ตัวมากเพราะแบบว่าเพื่อนเราเดบิวต์แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนดูครั้งแรกอ่ะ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 ไหนขอดูหน่อยซิจะเป็นยังไงอ่ะดูแล้วผมแบบ
อ่า ครับ เฮ้ย
ดีอ่ะแบบดีเลยอ่ะ
เฮ้ย อะไรนะอะไรนะ
ดีเลยอ่ะ
อ๋อแล้วก่อนหน้านั้นน่ะ
แบบผมคุยกับพี่พี่มิงดีมาก ดีแบบดีจริงๆแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเออภูมิใจเพื่อนๆแบบว่าเห็นเพื่อนๆแบบว่า
อ่าอ่า
performance เต้นร้องอะไรอย่างงี้แล้วแบบว่า attitude เพลงอะไรแบบ เอาจริงๆป่ะไอดอลเลย
เย
อ่า
้
แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยอยากจะแบบว่าทำให้ได้เท่าเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างงี้ก็แบบว่ารู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไปกับกลุ่มพวกเราทุกคนแล้วก็
เอาเอาแบบนี้เลยไหมตอนโตของเราอ่ะ
ถ้าเอาเท่านี้มันก็ไม่ดีเลยครับเราก็ต้องแบบเวอร์กว่านี้สิครับ
เออต้องอย่างนี้ดิ
แต่แต่แต่ก็ตอนนี้ก็ให้ให้เพื่อนๆไปก่อนครับ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเก่งจริง
เออ
ก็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 ยินดีด้วยนะครับ
โอเค